เป็นไงโอ้โหสวยงามมากครับยังไม่ได้ระบายอากาศเลยนะ วันนี้จะเป็นวันแรกเราได้อะไรจากการเสียบยอดทุเรียนในแปลง อันดับแรกนะครับวิธีการนี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวฝนครับกันฝน 100% เพราะว่าเป็นการคลุมปิดมิดฝนเข้าไม่ได้เลยหมดปัญหาครับว่าหน้าฝนเนี่ยยอดเราจะโดนน้ำฝนแล้วทำให้เสียหาย และวิธีการนี้เหมาะมากครับ กับหน้าฝนและอย่างที่สองนะครับการเสียบแบบนี้เราเสียบที่ยอดตอบ้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ทุเรียนเนี่ยโตเร็วนะเพราะว่าเสียบที่ยอดอาหารทั้งหมดที่ขึ้นไปเลี้ยงยอดก็จะเลี้ยงยอดใหม่ทันทีเลยก็ทำให้ยอดที่เราเสียบเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วและข้อดีอีกข้อนึงครับเปลี่ยนสายพันธุ์ได้เร็วกว่าการเหน็บข้างเพราะว่าอะไรครับเพราะเหน็บข้างเนี่ยเราจะต้องรอเนี่ยให้ต้นเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องเท่านิ้วก้อยนะบนที่เราจะเสียบอาจจะต้องใช้เวลา1 ปีขึ้นไปแต่วิธีนี้เนี่ยไม่กี่เดือนนะเราก็สามารถเสียบได้เลยมันจะเร็วกว่าครับ แล้วก็ไม่มีแผลที่ต้นด้วยเหมือนกับการเหน็บ ซึ่งการมีแผลเนี่ยก็เสี่ยงนะที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็เสียหายตายได้เหมือนกัน คลิปนี้ผมเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้ผมจะทำให้ละเอียดแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะครับเพื่อให้คนดูในคลิปเดียวแล้วเข้าใจได้พร้อมทั้งติดตามผล15 วันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ภายในคลิปเดียวเลยและในระหว่างคลิปผมก็จะมีบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีผลนะทำให้ทุเรียนเนี่ยเสียบติดด้วยเพราะฉะนั้น ใครที่ดูจบนะครับผมเชื่อได้เลยว่าสามารถทำได้แน่นอนงั้นเราไปดูกันเลยฮะการเสียบยอดพร้อมติดตามผล ภายในคลิปเดียวไปดูเลยครับ นี่ก็เป็นต้นที่เหมาะสมในการเสียบนะฮะก็เป็นตอบ้าน นะครับ ผมจะมักจะเสียบเนี่ยให้ความสูงเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็เกิน60 เซน70 เซนไป50 เซนก็ยังได้นะฮะ ซึ่งผมจะเลือกนี่นะ ให้ต้นตอเนี่ย มีกิ่งบ้านอยู่นะ อันนี้มีประโยชน์นะครับเอากิ่งบ้านไว้ข้างล่างเพราะว่าถ้าต่อไปเราจะเปลี่ยนยอดใหม่เนี่ยแล้วมีกิ่งบ้านอยู่เนี่ยก็เราสามารถตัดยอดที่เสียบแล้วไม่พอใจเนี่ยทิ้งแล้วกิ่งบ้านนี่แหละจะเป็นตัวเลี้ยงให้เกิดยอดใหม่ได้แล้วถ้าหากว่ากิ่งบ้านที่เราไว้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ดีขึ้นมากินอร่อย มันจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ของคุณเลยครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบตรงนี้ นะซึ่งก็ อาจจะอยู่ประมาณ70 เซนก็สวยครับ70 เซนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันต่อเลย ผมจะเสียบตรงนี้นะฮะก็ ตัดใบออก นี่นะครับ อันนี้ ตัดไม่หมดนะเอาไว้เผื่อค้ำถุง โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเราเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะใส่เชือกไปก่อนนะครับ ผมใช้2เส้นนะครับ เน้น2เส้นเพื่อความแข็งแรงนะฮะการเสียบแบบนี้2เส้นนะครับ นี่นะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือผ่า การผ่านะครับ สำคัญเลยก็คือว่าต้องให้ผ่าให้ตรงกลางนะครับ ลึกไปประมาณสัก2เซนนะครับ แล้วก็ ผ่าเนี่ยดูทิศทางลมนะครับ เนี่ยถ้าหากว่าอย่างสมมติว่าลมมาทางนี้นะครับ ผมก็จะผ่าขวางด้านนี้นะ เพื่อจะรับแรงลมด้วย นี่ก็สำคัญนะที่จะเป็นตัวช่วย ลมมาทางนี้เพราะฉะนั้นผมจะผ่าขวางนะครับ ตรงนี้ใจเย็นๆนะสำหรับมือใหม่ เพราะว่าถ้าผ่าพลาดเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าอาจจะต้องตัดใหม่ มันจะไม่เข้าตรงกลาง นี่ประมาณนี้นะครับ มีดจะใช้มีดใบมีดโกน ซึ่ง มีดเนี้ยความคมจะอยู่ประมาณ50ครั้งนะครับ50ครั้ง โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ส่วนยอด นี่นะ เราต้องตัดมายาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นประสบการณ์เลยบางที เพราะว่า เราจะต้องตัดแต่งปลายเนี่ย ทิ้ง ถ้าเราตัดมาสั้นไปเนี่ย มันจะบางทีจะพลาดนะ แล้วจะเหลือตรงนี้เนี่ยน้อยนะครับ อันนี้ มีโคนใบเหลือหน่อยต้องแต่งออกให้สั้นที่สุดนะ แต่งออกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาปาดยอด เอาให้ตรงกันนะครับ ปาดเห็นไส้แบบนี้นะ แล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่ง ก็ดูให้มันขนานกันนะครับ โอเค นี่นะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็หน้าใบผมจะหันไปทางด้านนี้นะ ด้านโต้ลมเลย พอดีอยู่ทิศตะวันออกพอดีเลยก็เป๊ะเลย นี่นะ กดไปให้รู้สึกว่าสุดนะครับ นะ นี่อันแรก มาสุดด้านบนก่อน โอเค นี่นะครับ ก็ตรวจสอบแผลนะครับว่าสนิทไหมนะตามรอยเนี่ยถ้าเกิดว่าทาบสนิทแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยดีมาก นะครับ แล้วก็ ต่อตรงนี้เนี่ยกับยอดเนี่ยให้เสมอเท่ากัน ซึ่งอันนี้ก็เสมอเท่ากันเป๊ะเลยก็จะดีนะ แต่ตอเนี่ยห้ามเล็กกว่านะครับ ห้ามเล็กกว่ายอด ใหญ่กว่าสักหน่อยได้แต่ห้ามเล็กกว่า เอาแล้วครับ อันนี้ก็จะผูกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะผูกตรงกลางแผลนะ ไม่ถึงล่าง ไม่ถึงขนาดล่างสุด กะเอานะฮะตรงกลางที่ยอดเสียบ โอ้นี่นะเพิ่มความแข็งแรงเชือกนี่ก็ตัดออกสักหน่อยนะเพื่อที่จะให้เราทำงานง่าย เอาที่ทำงานง่ายนะครับอันนี้ผมก็ปล่อยไว้เลยมันเด็ก ก็เป็นเทคนิคปล่อยไว้ถ้ามันติดอย่างนี้แล้วก็ให้มันค้ำถุง ถุงผมก็จะใช้เบอร์ขนาดกลางนะ ถ้าเล็กไปเนี่ยก็จะทำยากถ้าใหญ่เนี่ยข้อเสียก็คือว่าถ้าใหญ่เนี่ยถุงมันจะพับได้นะพอพับลงมาโดนยอดก็จะเสียหายได้เพราะฉะนั้นจะใช้ถุงขนาดกลางนะเดี๋ยวเบอร์เนี่ยผมเขียนไว้ ในเพิ่มเติมข้อมูลอีกทีนะฮะด้านบนอธิบายนะว่าขนาดไหน นะครับ ก็คลี่ออกนะฮะให้มันป่องๆนะเพราะว่าป้องกันการโดนยอดนะครับ นี่นะ รวบ แล้วก็ผูกเลยครับ จะเห็นนะฮะ ยอดจะไม่โดนถุงเลยแล้วก็ตั้งตรงเห็นไหมครับถ้าถุงใหญ่เนี่ยมันพับ ดูนะ นี่นะ มันจะป่องอยู่นะครับ ถ้าถุงใหญ่เกินเนี่ยมันจะพับซึ่งพับเนี่ยก็มีโอกาสทำให้ยอดเสียหายได้ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญก็คือการคลุมถุง ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อป้องกันแสงแดด นะโดยตรง ก็มาดูวิธีการกันเลยครับอันนี้ก็จะใช้เหล็กนำก่อนนะ เพราะว่าเป็นดินเหนียว ออกดินเหนียวปน นะก็ใช้เหล็กนำก่อน ถุงก็จะใช้ถุงแบบนี้นะครับซึ่งเป็นถุงใหญ่ก็เป็นถุงที่แบบใส่อาหารสัตว์25 กิโลนะหรือถุงปุ๋ย50 โลไปแล้วนะครับอย่าใช้เล็กกว่านี้นะครับปลายถุงนะเราก็เปิดรูระบายอากาศนะครับอย่างน้อย1รูนะ แต่อันนี้จะเปิด2รูเลย นี่นะครับ ให้มีระบายความร้อน และอากาศ นี่นะก็จะปักไม้นะครับ ซึ่งก็ไม้เนี่ยมีความสำคัญนะครับปัก3อัน เพื่อที่จะกันลมนะครับตีถุงแล้วก็ถุงเนี่ยสะบัดโดนยอดนะครับ ถ้าอันเดียวเนี่ย ถุงที่เราคุมกันแสงแดด ตียอดก็มีโอกาสเสียหายได้เลยนะเพราะฉะนั้น ทำไว้นะครับอย่างน้อย3อัน หรือ2อันก็ยังดีนะครับ เนี่ยแล้วก็มัด ซึ่งความสูงของถุงก็คลุมเท่าไหร่ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ถุงนี้ต้องคลุมแล้วต้อง ปิดให้มิดนะ ต้องปิดให้มิดถุงที่เราเสียบนะครับข้างบนสูงเท่าไหร่สูงไปเลย แต่อย่าให้ต่ำ นี่นะครับ เราก็จะ คลุมถุงแล้ว ให้ดูมุมกว้างนะครับได้เห็นชัดๆเท่านี้แหละ มันก็ มิดแล้วนะครับถือว่าโอเค ยิ่งสูงอากาศร้อนเนี่ยมันจะขึ้นบน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงบริเวณที่เราเสียบอุณหภูมิก็จะไม่สูงมากที่ทำให้ยอดเสียหายนะครับก็เป็น เทคนิคที่สำคัญนะฮะทุกอย่างมีความสำคัญหมดที่มีผลต่อการเสียบยอดตั้งแต่ยอดตั้งแต่ต้นและกระบวนการ ครบ15วันแล้วนะครับมาเปิดดูว่าเป็นไงบ้าง เป็นไงโอ้โหสวยงามมากครับยังไม่ได้ระบายอากาศเลยนะ วันนี้จะเป็นวันแรก เดี๋ยวมาดูด้านหน้าดีกว่า โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะ15วัน นี่นะ มาดูนะครับ15วัน โอ้โหสวยงามมากต้นนี้นะ นี่ก็ระบายอากาศนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาถุงคลุมไว้เหมือนเดิมนะเพราะยังไม่ได้ระบายอากาศเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเลยเนี่ยอาจจะน็อกอากาศตายได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราระบายอากาศเขาสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคลุมไว้เหมือนเดิม นี่นะ ทำสักครั้งหรือ2ครั้งนะครับอันนี้ก็กลับถุงด้วยนะเอานอกในออกนะเอาน้ำออก นะ นี่นะครับ แล้วก็ปิดตอนนี้ก็ไม่ต้องแน่นเหมือนรอบแรกแล้วนะครับ เอาแค่พออยู่ ยอดนี้สวยมาก นะ แล้วเราก็คลุมนะครับ ปิดเอาไว้ก่อน ถ้ามีเวลาก็ พรุ่งนี้ก็มาทำอีกได้นะหรือเว้นไว้2วันก็ได้นะครับมาทำอีกสักรอบหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่นะอีกอันนึงนะครับก็เปิด12วัน ใบร่วงหมดแต่สภาพยอดเนี่ยก็คือไม่เหี่ยวนะก็ยังรอดนะครับแบบนี้ยังรอด อย่างต้นที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นต้นที่เสียบแล้วแล้วก็เปิดถุงแล้วนะครับก็จะเห็นว่ายอดเนี่ยแตกแล้วก็เจริญเติบโตดีมากนะเพิ่งถอดถุงไม่กี่วันเองนะครับ ก็เจริญเติบโตเลยและหากทำแล้วมีอะไรสงสัยก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ